ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี แฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มาที่กระท่อมสูงนะครับ มาตามตัวเลขที่กระท่อมสูงมาฝากแฟนๆนะครับทุกท่านเลยนะครับว่าจะได้เป็นตัวเลขตัวไหน นะครับ ในการจุดธูปเสียงทายนะเราไปดูกันนะครับจุดธูปเสียงทายโดยนาคน้อยนะครับผู้มีเซนส์นะครับจุดธูปเสียงทายนะครับว่าจะได้เป็นตัวเลขตัวไหนเราไปดูตัวเลขแล้วก็ ดูบรรยากาศที่นี่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็สังเกตดูนะครับที่กระท่อมสูงนะครับก็ ลมสบายเลยครับมาถึงก็ลมสบายนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ออนซอนทินอีสานมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับพี่
ออน ออนซอนทินอีสานนะครับมาไกลมากครับวันนี้มาได้มาไหว้ปู่
ครับผม ครับมาจากเดินทางมาจากบุรีรัมย์ครับมาสุรินทร์นะครับผมวันนี้มาเพื่อที่จะมาขอโชคให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ไม่พลาดแน่นอนเนาะ
วันนี้ วันนี้ไม่พลาดนะครับได้นะครับผมได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วตรงตรงใจเป๊ะตรงกับ ตรงกับ เลขดังเขาเป๊ะเลย
ตรงเลขดังเลยบ่
ตรงเลขดังเลย
ใครจุดนะ
ฮะนาคน้อยจุด
นาคน้อยจุด
นาคน้อย
สวยไหมเลขสวยไหม
สวยมากครับผม
ให้อยากรู้ต้องไปดูเองใช่ไหมเนี่ย
ได้รู้ตัวเองครับผม
ต้องไปดูเองอ่ะแล้วคุณชมพาไปดูเลยนะครับไปดูเองนะครับ
กับตาผมก็ไม่เชื่อ
อ่า เลขตัวไหนนะครับ ท่านบอกว่าเลขสวยเลขดังนะครับอ่ะสาธุ เราได้มาไหว้ปู่แล้วนะครับกับก่อนขอ นี่นะครับ
ทีนี้ผมเชื่อแต่ก่อนผมไม่เชื่อ
นี่ครับคุณผู้ชมตรงกับเลขดังไหมครับ
เชื่อเลยเชื่อเป็นทุกวันเป็นคนหลวงปู่
ตรงไหมครับเนี่ย
สังขาร แต่ก่อนผมไม่เชื่อหรอก
สองเจ็ดเก้านะครับ
นู่นไปใครอยู่ ไม่มายุ่งกับหลวงปู่เลย
สองเจ็ดเก้า
หลวงปู่พา
ดูชัดๆเลยนะ
ไปไปไปกับผม เขาก็พูดไม่นอนโต้โต้ผมยืง มาผมก็ไม่ได้ไปกับเขาก็ไม่เชื่อเนาะแต่ก่อนครับไม่เชื่อผมไม่ไปเลย
เนี่ย คุณผู้ชมมาดูชัดๆเลยนะ
ขุดหลวงปู่ขี้เลยผมจะเชื่อทุกวันเลยเชื่อเลย
เนี่ย
จัน
สองเจ็ดเก้านะครับสองเจ็ดเก้า
ครับผม ก็มาตรงที่ตอตะเคียนเนาะครับตอตะเคียนนี้ก็มีหลายท่านที่เดินทางมาแล้วมาขอ
สองเจ็ดเก้านะครับคุณผู้ชมนะครับสองเจ็ดเก้าเด้อนะครับแคปหน้าจอและจดไว้เป็นแนวทางนะครับ
นะครับมีร่องรอยอยู่เนาะในการ มา จากมาตรงนี้นะครับคุณพ่อเนาะ
นะเป็นแนวทางเก้ากับหกตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะครับ
ครับหลายท่านก็มีโชคกับแม่ตะเคียนตอตะเคียนตรงนี้เนาะ ครับตอตะเคียนตรงนี้อายุประมาณประมาณยี่สิบกว่าปีได้ไหม
กว่าแล้ว
กว่ายี่สิบปีนะครับผมแสดงว่าเคยให้โชคมาดู
เนี่ยก็มาปักไว้มันก็ยี่สิบปีแล้วปัก
ก็ไปตกอยู่เจ็ดหกเหมือนกันเด้อนะครับกับคุณผู้ชมนะครับ
ปักไว้เป็นเป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลย
เก้ากับ
ครับต้นตะเคียนแท้ๆ
ครับผมเป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลยดูจากแล้วก็น่าจะอายุหลายร้อยปีเหมือนกันนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันอ่ะ
เป็นเหมือนกับเป็นตอเก่าเนาะเอามาฝังเนาะเหมือนร่องรอยของการไหม้ด้วยเนาะพ่อเนาะ
นี่คือกระบอกน้ำนี่ของ
ขอโทษครับเดี๋ยวเนาะครับผม อันนี้เป็นกระบอกเนาะกระบอกน้ำไผ่ใส่เงิน เงินโบราณ
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมเนี่ย
นะครับ มาส่องเยอะนะครับอยู่ที่
ปู่เขียนยันไว้นะครับตามกระท่อมนะครับเนี่ย
ตรง ตะเคียนนะครับผมนะครับ
เยอะเลยนะครับ
โอ้เห็นสารเห็นสาร เห็นสารเห็นสารแล้ว นี่ครับสาม สี่หนึ่งเดี๋ยวผมอยากสี่นะครับผม นี่ครับสามสามในกล่องนะครับมองในกล่องนะครับพี่น้องนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม นะครับเหมือนสามนะครับผมนะครับเหมือนเลขสามนะครับผมดูดีๆได้ตรงปลายธูปเห็นไหมครับผม เหมือนเลขสามไหม เหมือนไหมพี่เห็นไหมเหมือนคล้ายเลขสามไหม ผมว่าเลขสามเลย สามไหม นี่ครับผมนะครับ เหมือนเลขสามเลยนะครับผมเหมือนไหมครับผมตรงนี้เหมือนเลขสามไหมสามสามสามตรงนี้เหมือนเลขหกไหม
หลวงปู่ประทับร่างเมื่อวานนี้
หกไหมนี่
หลวงปู่ว่าทิศพันธ์หาแต่เลขนะ
แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับผมนะครับ
คุณผู้ชมนะครับ รัวแต่เลขนะครับ
ดูด้วยสายตานะครับเป็นสาม
ก็
นะครับ
ก็หาเลขให้ เอฟ ซี เนาะทำไงเนาะหลวงปู่เลอลูกหลานขออนุญาต หาแต่เลขนะครับ
นี่ชัดบ่ครับผมเห็นไหม
ยินดีถวายเครื่องดื่มนะครับ
สามบ่พี่ว่า
เอาซื้อเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนในเครื่องดื่มนี่ก็ดูหน่อยนะ
สาธุนี่นี่นี่เป็นหกบ่นี่ นี่สิเป็นหกบ่นี่ เห็นบ่เห็นไหมนี่เป็นบ่นี่สายตาเอียงหกบ่ ตรงนี้นะครับผมนะครับที่ท่านชมครับ
ครับเครื่องฟ้าเครื่องดื่มนะครับคุณผู้ชมฟ้าเครื่องดื่มสี่
ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมท่านผู้ชมเห็นเป็น
สี่สามห้าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมสี่สามห้านะครับอ่ะ
นะครับ พิมพ์สาธุเอาเลยเด้อนะครับ
เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางสาธุสาธุไม่ชัดเลย
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผมเห็นแล้วเด้อครับท่านผู้ชม
ไม่ชัด ครับผู้ชมนะครับเนี่ย ตัวเลขที่ยังไม่ออกก็สี่หกยังไม่ออกเลยนะครับ อ่ะสี่หกตัวนี้ยังไม่ออกนะ ตัวเลขสี่หกยังไม่ออก
สองเจ็ดเก้า
อืมต้มยา
หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสามไม่ใช่กันเลย
แข็งแรงนะพี่ทนเจ็ดสิบกว่าแล้วยัง เพราะท่านมีต้มยาดีนะฮะ
ที่อยู่นี่
ต้มยา
เขียนเสียงไว้
วันนี้ก็จะมา
นี่ครับ
เออให้
เอายา
เด้อนะครับผมก็
ที่สุทน
ลองวิเคราะห์พิจารณามานะครับผมนะครับตัวเลขนะครับผม
ดื่มเพื่อเป็น ยานะครับเป็นสมุนไพรนะครับผม
เดี๋ยวเห็นอยู่ที่
นี่ครับโบราณต้องแบบนี้นะฮะ
โบราณนะครับ
ตอตะเคียนเนาะ
โอ้ต้องพี่ทนไม่มีอันนั้น
อันนี้
สามหกนะครับผม
เมนเพราะว่า
ไม่มีอันนั้นตักบ่
นะครับผมนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเลข
ไม่มีบ่
นะครับแบบโบราณโบราณเลยครับนี่
ที่คนเสียงไว้อยู่ปลายตอแต่หมอนครับหมอน
ไม่ โอ้
หมอนที่เพิ่นไปทำพิธีครับผม
เดี๋ยวมีถ้าเจอเดี๋ยวหาซื้อไว้ให้
ก็เลยไปเห็นพอดี อ่ะท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับเลยเด้อ
เขาเรียกอะไรเวทเวท
หนึ่งห้าสี่หนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าสอง
สาธุอ่ะ
หนึ่งผู้ว่าเพิ่ม เพื่ออะไรจะ เออเอาพี่น้องครับผม
เราไปพิจารณา
พิจารณาเด้อครับผม เดี๋ยวเขาจะเขียนตัวเลขที่อยู่ในทอให้เขาเนาะว่ามีหนึ่งสามเป็นหนึ่งสามเนาะ ครับผม
สาธุสาธุ ครับนี่ก็ทีมงานได้ยินแต่เสียงวันหนึ่งสามหนึ่งสามเนาะมีอย่างเนาะท่านน
หนึ่งสามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ่าวสารทิศแก่นแล้วก็คนกับช้างนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนี่ครับพี่พันธุ์
เป็นไงหนอไหนไหนไหน
ตอตะเคียนตรงนี้พี่สุทนบอกว่าอายุ
นี่ ดูดูเมื่อกี้เนี่ยมัน
เห็นสาม
เห็นสามกับหก
สามกับหกแล้วแล้วตัวเลขนี่ก็มาอยู่ตรงนี้นี่มาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่
ไหนตัวไหนขอขอหน่อยขอหน่อย มาซ่อนนิ้วอีก
ซ่อนเขามาทำพิธีตรงนี้นี่แล้วก็มา
อ๋
นี่วางอยู่ตรงนี้
เลิกเลิกนี่ก็เห็นอยู่นี่
อ
ไม่รู้ใครเขียนไว้
มาเห็นอยู่นี่อ๋อเขาเขียนไว้
อืมเขาจะไม่ให้เลย
เขาเขียนไว้เลยต้นนี่
ครับผม
บนบน
บนบน เดี๋ยวขอขอสองชัดๆหน่อย นะครับ โอ้นี่เลขดังตัวนี่ ขออนุญาตสองเด้อบนล่างก็มี <laughs> อ่ะโอ้ มีสี่สามหนึ่ง แล้วก็มีนี่นะสี่ห้าเจ็ดแล้วก็มี ห้าเก้าสองแล้วก็เนี่ย อ่ะคุณชมเป็นแนวทางนะครับไอ้ตัวเลขตัวไหนข้างบนเมื่อกี้นี้
นี่เห็นอยู่ในนี้เห็นในตัวแม่ตะเคียนนะ
ตรงไหนฮะ
หลักแม่ตะเคียนเนี่ยเห็นอยู่ มองมองเห็นเป็นสามอุ้ยจะเป็นสี่ด้วยแล้วบน ซูมหน่อยพี่
ซูมเลยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มือลงไว้ทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขอกระเป๋าวางก่อนนะ เออพ่อใหญ่ขออนุญาตนะ
ซูมหน่อยขออนุญาตเด้อนี่ไง นี่ผมว่าจะเป็นสี่ไหมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาดูอีกทีที่นี่นี่นี่สี่ไหมนี่ตรงปลายผมนี่มาดูข้างนอกเลยนี่ เหมือนสี่เลยนี่
เติมสี่ไปได้เป็นสามตัวแล้วก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่อย่าบังแสงเห็นไหมนี่เห็น
แจงแจงออกมาเป็น
เห็นเป็นสี่ไหม
เอ๊ะเลขสามมันอย่างชัดเลยนี่
ได้อย่างชัดแล้วก็เลขสี่เนี่ยผมมองมุมนี้เป็นเลขสี่ได้เลขสาม
กล่อง กล่องใหญ่เกินบ่วะ
สามหก
สามหกเพิ่มสี่ไปตัวนึง
สี่สี่หกเนาะ สี่หก
เห็นเป็นไรนะ
นะมาพูดพร้อมกันว่าทีเดียวคนเดียว
เห็นไหมพี่พี่พัน
สีสีอะไรนะ
สามหก
สามหก
นี่ไงนี่หกเห็นไหมเลขหกไหมเห็นเลขสามไหม
โอ้ เออหก
เนี่ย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 ตรงนี้ตรงตรงนี้เลขสามไหมนี่
โอ้ เลขสามเออใช่ใช่สาม
ครับผมตรงนี้เลขหกไหมพี่
เลขหกเลขหกสามหกอืม
เนี่ย สามหกเห็นไหมเลขสามไหมตรงท้ายเลขสามนี่จะเป็นคล้ายๆมาเลขสี่ไหม
อืมใช่ใช่
เนี่ย คล้ายๆกันไหมพี่พัน
สามสี่หกอ๋อ
เออนี่แหละสาธุนี่ชัดชัดชัดมากเลยครับท่านผู้ชม
ชัดมากเลยชัดมากเลยชัดเรื่อยๆเนี่ยโอ้
นี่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 อยู่ในกล้องยิ่งสามนี่เห็นหกนี่ชัดเลยนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ครับ
ชัดเลยเนอะโอ้
นี่ครับเดี๋ยวเราขออนุญาตชี้ได้ขอเอาธูปชี้ได้ท่านผู้ชมนะครับผมเห็นไหม
ปูให้แล้ว ขออนุญาตด้วยครับต้น
นี่ครับนี่ไหมเลขสามไหมท่านผู้ชมนี่กับสามไหม นี่ครับผมนี่เลขหก
สามสาม หกหกชัดมากหกชัดมั้ย
หกไหม สามหกเนาะ
สามหก
แล้วก็ตรงนี้เหมือนเลขสี่ไหม
เล็กๆเหมือนเลขสี่เอา
เล็กๆเนี่ยเหมือนเลขสี่เห็นไหมนี่
อืมโอ้
นี่ชัดเจนเลยนะครับผมนะครับ
อ่าชัดเจนเลยนะครับอ่ะเป็นแนวทางเนาะ
อ่ะมาสรุปกันครับ
เป็นแนวทางอ่ะ
ไปยังสี่
ครับผมมาสรุป
ตัวสามตัวอ่ะสรุปเลย
ครับผมก็มาสรุปเด้อนะครับผมมาสรุปนะครับผมจอมไม่ใช่จอมปลวกเนาะนะครับตะเคียนนะครับผมตอตะเคียนนะครับผมของปู่สวงนะครับผม
เคียน ใต้ใต้กระท่อม
ตะกระท่อมปู่สวงนะครับผมเห็นนะครับผมเห็นอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับผมนะครับเห็นสามหกสี่หกนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมนะครับมีสามหกสี่หกนะครับผมนะครับอ่ะแล้วก็อีกตัวเลขตัวหนึ่งนะครับผมนะครับตัวเลขตัวหนึ่ง
ไอกระท่อมสูง
ที่เห็นเนาะนะครับที่เราเห็น
ที่ในใต้ใต้ใต้หมอน
ใต้หมอนนะครับนี่นี่ครับตัวเลขตัวหนึ่งที่อยู่ใต้หมอนนะครับผมนะครับเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับตัวนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อนะครับผมนะครับก็มีค่อนข้างจะหลายตัวเหมือนกับเมื่อเหมือนกับมี
สงสัย
มีมาเสี่ยงเนาะมีคนมาเสี่ยงเนาะ
มาเสียงนอน
มาเสี่ยงนอนแล้วก็มาเขียนแล้วก็มาทับไว้ใต้หมอน
นอนฝัน
นะครับตัวเลขก็จะได้ทั้งสามตัวเลยคือหนึ่งห้าสี่ หนึ่งสองสี่ห้าหนึ่ง แล้วก็สี่ห้าเจ็ดห้าเก้าสองนี่คือสงสัยจะมาเสี่ยงเอาวันพระนะครับวันพระที่ผ่านมานะครับผมนะครับนี่แล้วก็เขียนไว้บนด้วยน้ำเด้อนี่เห็น
ครับ
เขียนไว้บนบน
บนน้ำเด้อ
บนโดยเด้อบนเนี่ย
อ่านะครับผมนะครับอ่าท่านผู้ชมก็
ชัดๆมากนะ
นะครับลองเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับทางช่องและทีมงานของเรานะครับผมนะครับสนับสนุนนะครับผมนะครับการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับ อ่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับคุณผู้ชมเด้อนะครับนะตัวเลขอย่างที่สรุปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ได้แล้วนะตัวเลขนะครับ ชัดๆนะครับ จอมปลวก หลวงปู่นะครับใต้กระท่อมหลวงปู่นะครับ สถานที่ตรงนี้หลวงปู่เคยขุดถ่ายนะครับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่า เมื่อถึงตอนนี้ก็ดูครับ สถานที่ไม่มีวันหมดจริงๆ ดูครับคุณผู้ชมไม่มีวันหมด ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะ สาธุสาธุ เนี่ย ครับนี่ครับ นาคน้อยเป็นไงได้เลขตัวไหนครับนาคน้อยสวัสดีครับผมได้เลขตัวไหนเอ่ยเมื่อกี้นี้
สวัสดีครับผม เมื่อกี้ก็จุดธูป อธิษฐานหลวงปู่นะครับเนาะ
ครับ
ก็ได้เลข เป็นเจ็ด สองเจ็ดเก้านะครับ
สองเจ็ดเก้าแล้วก็ทูบเสียงทาย
ครับ ธูปธูปเสียงทาย ธูปเสียงทายเมื่อกี้นะครับได้สองเจ็ดเก้าครับ
สองเจ็ดเก้าเหมือนกันเลย
ครับ
ทั้งสองอย่างเท่ากันเป๊ะเลย
ครับฝาเอ็มร้อยก็สี่สามห้าครับ
สี่สามห้า
ครับ
อ๋อ
เขย่าเซียมซีก็ หนึ่งหกห้าครับ
เขย่าเซียมซีหนึ่งหกห้าจุดทูบเสียงทายก็สอง
ครับ
เจ็ดเก้า
ครับสองตัวก็หนึ่งสามครับผม
สองตัวหนึ่งสาม
อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ
อ๋อมั่นใจไหมเลขงวดนี้
ก็น่าจะมั่นใจครับเพราะว่าคล้ายๆกันมากเลยครับเลขที่ได้มา
ครับ เลขคล้ายๆกันอ่ะ
ครับ
ก็ลองจับดูเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาสรุปอีกที่หนึ่งใกล้ๆวันหวยออกก่อน
ครับ
อ่ะขอบคุณนาคน้อยมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับเนี่ยครับ ก็ได้มาถึงแล้วนะครับกระท่อมสูงหลวงปู่สวงหรือกระท่อมป่ากระท่อมเปรนะครับกระท่อมกับปั้วภาษาเขมรนะครับภาษาเขมรกระท่อมสูงหรือกระท่อมป่านะครับ ก็ได้มาไหว้มาขอพรตลอดนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็สามสี่ครั้งนะครับที่ได้มานะครับคุณผู้ชมนะครับก็ตามหาบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับเพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงนะเราจะไปทุกที่นะครับคุณผู้ชมนะครับท่านใดที่อยากจะติดตามหลวงปู่สวงย้อนรอยหลวงปู่สวงอยากรู้ว่าหลวงปู่สวง มายังไงที่ไปที่มาหลวงปู่นะครับมาอยู่ที่นี่ นะครับต้องตามช่องขุมทรัพย์พญานาคเพราะเราจะตามย้อนรอยหลวงปู่สวง ทุกที่นะครับ นะครับโดยไม่มีการตัดต่อนะครับโดยไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับที่เราเสนอให้คุณผู้ชมมานะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับสาธุสาธุขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุก เลขด้วยทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม